เออเร่งเร่งสุดแล้วเนี่ย
ฉันบอกให้หยุดยังอีก
อับดุลนายพาเรามาเที่ยวสวนสนุกเหรอ
ใช่
นี่มันสวนสนุกนี่ ไอเด็กพวกนี้ไวอย่างกับลิงเลย
ฮ่าจับไม่ได้หรอก เฮ้ยดาก้า
เอ้าอับดุลนี่นายเพิ่งถึงโรงเรียนเหรอ
เออดิตื่นสายวันเนี้ยแล้วนายเป็นไรทำไมหน้าดูเครียดๆเหม่อ
โหก็การบ้านของเมื่อวานนะดิ ไม่ได้ทำเลยอะถ้าขึ้นไปครูมนว่าแน่
เฮ้ยเราก็เดินทำเหมือนกันน่ะ
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
เฮ้ยเอางี้เวลาดาก้าเรามาโดดเรียนกัน
เฮ้ยอับดุลจะดีเหรอ
เออนะเราสาวมอไซค์ออกมาทั้งที โถมันเรียนก็สายกำบ้านไม่ทำเดี๋ยวโดนครูมนด่าครูมนเอาเราตายแน่
ระดับเดือนกับดาก้านี่ นี่พวกเธอทำไมไม่ขึ้นเรียนสายแล้วนะ
เร็ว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 ไปเลยไปเลยไปเลย
โดนเรียนเหรอ ไอเด็กพวกนี้นี่ถ้าจับได้นะโดนแน่
เร่งเลยอับดุล
เออเร่งเร่งสุดแล้วเนี่ย
หยุดฉันบอกให้หยุดยังอีก รอฉันด้วย
เฮ้ยอับดุลรู้ว่าคุณน่าจะตามเราไม่ทันแล้วอะ
เออ
เฮ้ยว่าแต่ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
เออนะ ว่าแต่วันเนี้ยเราสนุกกันแน่ไปเถอะไป
โอ๊ยไอเด็กพวกนั้นมันหายไปไหนเนี่ยเร็วจริงเมื่อกี้ยังเห็นหลังแวบๆอยู่เลย อ้าวนั่นไง
โอ้โห อับดุลนายพาเรามาเที่ยวสวนสนุกเหรอ
ใช่
โอ้โหเอ้ยแต่เราไม่มีตังค์อ่ะ
โถดาก้า เดี๋ยวเราอ่ะออกค่าตั๋วให้เอง
เฮ้ยเอาดี
เออ
เฮ้ยขอบคุณนะเพื่อน
เฮ้ยนี่มันสวนสนุกนี่ทำยังไงดีนะสตุ้งสตังก็ไม่ได้เตรียมมาเลยจะพอไหมเนี่ย โอ้ยทำยังไงดีวะเนี่ย ฮะ เครื่องเล่นแรกล่องแก่งเหรอเธอคิดว่าฉันไม่กล้าเหรอเดี๋ยวคอยดู
เฮ้ยอับดุลมูลกล้าขึ้นด้วยอ่ะ
เฮ้ย ได้เดี๋ยวก็เจอ
โอ้แค่ขึ้นก็กลัวแล้วอะ
เด็กพวกนี้โรงเรียนไม่ไปหนีมาเที่ยว โอ๊ยโอ๊ยไหวไหมเนี่ย
เฮ้ยมันจะบอกนะว่าต้องขึ้นอีกแล้วอะ
รอบเนี้ยนายเปียกแน่ไม่ใช่หรอก
อุ้ยมีขึ้นด้วยเหรอเนี่ย เปียกหมดเลย หัวใจจะวายทำไมฉันต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย โอ๊ยสูงกว่าเดิมอีก โอ๊ย โอ๊ยจะขึ้นไปสูงขนาดไหนเนี่ย
อย่างมันเลยดาก้า
เออมันจัดอะเออ
มันวะ
มันดิอับดุลแต่มันเปียกไปหน่อยอะ
เฮ้ยนั่นไงขบวนมาแล้วเนี่ย
เฮ้ยดูดิดูดิ โอ้ย แย่กว่าเราเองอะอับดุล
ยังเปียกอะดูดิเราไปเล่นเครื่องนั่งอื่นดีกว่าปะ
เออก่อนเขาจะจับเราไปไปไปเร็วเร็วเร็ว
ใช่ไป
เด็กบ้า
เฮ้ยดุล อันนี้ไหมอ่อนให้ขโมยหน่อย
เฮ้ยอันนี้ก็ดีเมื่อกี้ขโมยร้องเสียงหลงเลยอะ ไปดิป่ะ
หายไปไหนแล้วเนี่ย แล้วยังต้องเล่นอีกเหรอเนี่ยโอ้ย
เฮ้ย
เจอฉันแน่ไอ้พวกนี้
มาแล้วเร็วเร็วเร็วไป
Safety first ลองเป็นลมนะครับครู ลองเป็นลมนะครับ ลองเป็นลมนะครับครู เฮ้ยเริ่มหาถุงแล้วเนี่ยเฮ้ยยัง นั่งมอง ว้าว ยังมันนะดังอ่ะ
ยังสูงอ่ะ โอ้เพื่อนอย่างมันน่ะ
ยังมันเหรอเนี่ย
โอ้โอ้โอ้จะเป็นลม โอ้ ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ฉันไม่หลงกลพวกเธอหรอก ฝากไว้ก่อนเถอะลงมาเมื่อไหร่เจอกันแน่ โอ้ย โอ้ยจะเป็นลม
แน่จริงก็จับให้ได้ดิ
ฝากไว้ก่อนเถอะ เอ้าไอ้พวกนี้นี่เอ้า แล้วฉันจะบอกยังไงล่ะ
เนี่ยดาก้าตามแผนเป๊ะเลย ยอดดูขมวลทรมานเนี่ย
โอ้เออตลก
ไม่เราอ่ะไปเล่นม้าหมุนกันชิวๆดีกว่าป่ะ
เออชิวๆ
ป่ะ เราว่านะหน้าขมวลตอนนี้น่าจะ
เออเรานึกภาพตามน่าจะตลกน่าดูเลยอะ
ขมวลน่าจะความดันขึ้นไปแล้ว
นั่นดิแก่แล้วด้วยอะ
เฮ้ย
เธอเล่นฉันเหนื่อยเลยนะ
แน่จริงก็ตามมาให้ได้ดิครับป้า
ฮะ ผีสิงเลยเหรอ
มนตัวเนี่ยมนสิงแตกได้ เฮ้ยแต่ก็ได้ดูตัวนั้นดิหลับเลยอะโอ้โห เฮ้ยไหนคุณมนเข้ามายังเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันทำอะไรอ่ะ
มันทำอะไรอ่ะ
มันทำอะไรอ่ะ
มันเลยกินเรา เฮ้ย กินใครอ่ะ
ไม่รู้อ่ะขโมยวะ
อุ้ยนี่มันเปรตนี่หว่าอ่ะเปรตอ่ะ
พวกเธออยู่ไหนกันเนี่ย
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวนะนี่ก็โอเคโอเคขโมยกันไป
แกขโมยเหรอโอเคโอเคโอเค
เด็กพวกนี้นี่นะ
นี่ดาก้าไปสวนน้ำดีกว่าไป
อยู่ตรงนี้นะ
โอ้โหน้ำเย็นนะ
เออชิว
นายกลัวน้ำเปล่า ไหนกลัวไม่กลัวจริงเปล่า ไปแล้วไปแล้ว จับไม่ได้หรอก เรามันสุดยอด
ไอเด็กพวกนี้ไวอย่างกับลิงเลย อยู่ไหนเนี่ย
โอ้โหอย่างมันน่ะรออะไรอ่ะ
เฮ้ยเราไปเล่นเกมอื่นกันดีกว่า
ไปดีกว่าไปดีกว่า เฮ้ยคุณเราขอบใจจริงนะเออเราแล้วมันสนุกขนาดเนี้ย
ไม่เป็นไรเรื่องของใคร สนุกด้วยกันวันเนี้ย อย่างมันเนาะ
แต่ว่า
นั่งพูดคุยและก็ส่งยิ้มออกมาให้เธอรู้จัก อยากจะทักอยากจะคุยอยากจะให้เธอรู้ว่ารักเธอมากแค่ไหน แค่เธอส่งยิ้มรู้สึก enjoy กับเธอขึ้นมาทันใดโอ้ยจะตาย
เฮ้ยคุณ เราเหนื่อยแล้วอะขอนั่งพักก่อนนะ
เนี่ย เราก็เหนื่อยเหมือนกันนอนนี่แหละดาก้า ฮะ สุดยอดไปเลยวันนี้
อับดุลอย่างมันเลยอ่ะวันเนี้ย
เออจริง
หมดแรงกันแล้วใช่ไหมพวกเธอสองคน
โอ้ยครู
ไม่ไหวอ่ะ
โอ้ผมยอมครูก็ได้
ไปเลยไปเลยแต่งตัว กลับโรงเรียนได้ ไปเร็วๆเลยทั้งสองคนเลย มาเร็วๆเลยลุกขึ้นมา เร็วๆเลยลาก มา รู้ใช่ไหมเนี่ยเป็นอะไรขึ้นมาใครจะรับผิดชอบพวกเธอขับมอเตอร์ไซค์มาเนี่ยแล้วการบ้านก็ไม่เอามาส่งฉัน เฮ้ย ไปเลยเดี๋ยวฉันจะหักคะแนนพวกเธอทั้งสองคนแล้วไปกวาดถนนหน้าโรงเรียนให้หมดเลย เข้าใจไหม
ครับ
ไปเปลี่ยนชุดตามฉันมา
ไม่น่าเลยดาก้า
มานี่เลยวันหลังจะโดนเรียนสอนไม่จำพ่อแม่ส่งให้มาเรียนไม่เรียน
นายเพิ่งมาโรงเรียนเหรอ เฮ้ยมันประโยคดาก้านี่หว่าดาก้า
เร็ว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 ไปเลยไปเลยไปเลย
ดาก้าเพิ่งไป
ไปเร็วเร็วเร็ว
อยู่เดี๋ยวนี้นะพวกเด็กดื้อ หยุด ฉันบอกให้หยุดยังอีก
ว่าครูมน
ดาก้าขอเสียงหน่อย
โอ้โห เปียกระเบิด
มันนะ
มันจะเปียก เปียกระเบิดอะ
เปียกเลยนะ มันไหม
มันดิสนุกสนุก
ระวังนะครับคุณโบระวังเป็นลมนะครับแอนนะครับ
ลองเป็นมนต์นะครับ
ระวังเป็นมน
หัวเนี่ยเฮ้ยยัง นั่งมอง
ไอคนที่เริ่มซีดอะ
ใครจะเป็นลมก่อนครูหรือดาก้าเอ้า
ไม่อยู่ตรงนี้ชี้ หน่อยชี้หน่อย
หนึ่ง สองสาม
ให้ใจเธอได้ตรงกับฉันร่วมทางเราจะไปด้วยกันเช็คอินตรงที่ยืนตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหนถึงทะเลหมอกจะมีเท่าไหร่หัวใจอยู่ที่เธอได้ไหมพร้อมจะไป enjoy ไปกับเธอ